มื้อนี้เอฟซีมาจองปาล์มครับ จากบ้านผืออุดร <laughs> จองปาล์มเจ้าแรกของปี 69 <laughs> มหัศจรรย์ขนาด ผมงึดขนาด ปีที่แล้วนี่จองนี่ประมาณเดือน เจ้าแรกนี่เดือนไหนเนาะ กลางๆ ปี แต่ว่าก็จองไว้ก็ดีครับ มันบ่หลายอีหลี คือปีนี้แหละ ออเดอร์นี่หลายแฮงนี่ครับ แต่พันธุ์แท้นี่ก็ทรงเดียวกันหมดแล้วครับ สะดวกนี่เขามาตัดหญ้าสบาย ตัดหญ้าให้งัว ชมเลยครับ ย่างชมนำกัน เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิได้ตัดขายอีกนะครับ 2 ปี 10 เดือน ปลูกพฤษภา 65 นี่ครับ มันจริงๆ นี่ ได้เต็มที่ 4-5 ปีครับป๋า เฮาจริงๆ เนี่ย 3 ปีเฮาก็เริ่มตัดได้แล้วล่ะ คาดหวังได้ อันนี้ปีนิดๆ ปลูกใหม่ครับ ปีกว่าๆ พันธุ์เดียวกันนี่แหละ ซีหราดเอลิทนี่นะครับ ปลูกใหม่ เน้นอินทรีย์วัตถุและน้ำหมักชีวภาพ บ่ต้องเน้นหยังมากนะครับ ปุ๋ยเคมีใส่พอมันเป็นผงชูรส คันอยู่ทางอันบ้านผือก็สบาย ขี้อ้อย อินทรีย์วัตถุ ก็การปลูกก็ง่ายๆ ล่ะครับ ขุดหลุมปลูกโลดป๋า สบายๆ บรรยากาศ พาชมบรรยากาศ เนี่ยลูกแบบแดงๆ นี่ก็สิตัดได้นะครับเนี่ย ลูกทางนี้ออกแดงๆ แล้ว
โรงงานอยู่บ่ไกลบ่อยู่
โรงงานอยู่ เขาไปส่งอยู่บ้านม่วงสกลพุ้นเด้ครับป๋า อันนี้ก็ลานน่ะนะ ลานปลูกซื่อๆ เขาก็รับซื้อ ถืกกว่าโรงงานจักหน่อย 6 บาทบ่ตอนนี้